ไปชมกันนะสิห่างลบเพื่อนดอกสาวม,มันมีโหลดในเด็กน้อยมาหาบมีอะไงก็แล้วกันอาสูบดิเต็ดโหลดอึ้งโออดนไปมากได้รถสูบชว์อะไรครับกําลัง,นนย,ลงย่างจากําลังย่างมึงเพื่อนน้องสาวปัดตายอย่างนี้ทั้งรถขี่อีกพี่เลืก

ขอบใจขอบใจอะไรเอากินงงละกูนะหนัวแขว้ามาและข้างนอกข่อยแกงแล้วเหยียบหัวเลยสุดเจ้าถ้าตัวเต็มหม้อมึงอยากมึงกเอาถ้วยมาตักกินตัวโอ้ยแกงไม่หม้อใหญ่อ๋อพี่น้องนี่น้องใหม่คอยหามื่อสาวนี่เจ้าเบิรงนี่ ป้าเก็บผักข้ามไปเอาใส่ขางบ้านนี่แหละผักข้าวขางบ้านมีน้องขอบอริบ้วบ่ิษัทเฮเบิร์กแซ้มก็ยากเลยเนาะเจ้าเห็นดุเลยแจ้งน้องไม้นะ่ยมันนี่สิกินมันนี่ฮะน้องไม้อะนะเลี้ยงน้องมันจะใคใายคือน้องไม้สัง่งไพ่ด้อเจ้าแต่ว่าน้องไม้สั่งไพ่เสียอ่อนขว่น้องไม้นี่กระแทกพูดกันจำเต็มหม้อรัวอยู่ ยาสัตว์กระดุกกระโดดกระลินมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากเด้อภูดีคิดเทียงเด้อมั<า>อนมาเลยนะภูฏีกิดตอนเพล่แกงหน่อไม้กินตอนเทียงเด้อมาเด้อผู้ใดอยากเด้อพักค้างในกระชางบ้านดเด้อเจ้าเด้อขอน้ำเพลินเพราะว่าเพลินปลูกปักคาะไรงานมันมาเฮือนเฮาเฮาเลยขอน้ำเพลินอ๋อน้องข่อยแกงเรียบโล่อเลย ก็ลงมากินได้ดีได้มาเด้มาเด้ผูรใดอยากเด้บ้านพอเกตพี่เด้อบ้านเควินพี่เดิมห่านขายเครื่องเควินอ mm ินดี้พี่เด้อพี่น้องเดิมผู้ราณอยากตำส่วนตำรวมตำเส้นตำมังหงกระสังได้เดิมกาแฟนมกับมีส่งทั่งที่มีค่าไรเดอร์เด้อพี่น้องเดิอโบราอยากสั่งได้เด้อกาแฟหนอกกาแฟนมตำค่าไรเดอร์ค่าไรเดอร์สั่งเองตามระยะทาง โอ้มาเด้อผูดอแากเด้อจะนอยวัสตีเบิร์นตากวม่ไ้ตากเต็ก้องเลยนะเขียวเขียวเนียวเหนยวแบบนี้แซ่บสุดเเราไม่หอนหกินกับข้าวสวยร้อนๆพี่นด้งนี่ยะขาสวยเนนึงเต็มหม้อเต็มหม้เลยมอีหน่หมอนี่ว้ลยามานะอยามานะ บ้านขครเอามาันหำินหูหรอ,อสบายดีสบายดีแล้วอะไรจึงมาอุ้ยันี้คือบ,บุหาเอาไปได้กับแาากงเอาไหมวะบุษัยเ,ยเพ็ดรอยกเพมามีนี่ดอกคือบวเพเต็นปากนากี่อะบเพชทวะจบพักแล้วนนลดนะ เอ็ดบิร์ตแล้วปัดเป็นคนนั้นนะเบิด์ตเราดีงจแต่มันเบิดร์ตไปกับเบิร์ตเขามันงอนเดแท้เขาจิบหัวเลยมันแซ่บเอาตามซ้ำไปนั่ตึบมาด้านบอนพอสิถ่ายแด้ถือตาเด้อถ่ายให้น้องคอยกินคอยนำบุมีขากล้องคอยลืมคอยลืมจับเอาขากล้องหน่อยเอยลงมานำขา กาบ้านใหญ่ไปแ้วเอ้ยบางไดู้้แดดแสงแดดแสงโยวีพวกตอน12บสอโมงตรงก็สิประมาณนี่แหละสุจ้าเอ้ยสาวนางนะจักไปใส่บังเอิจะไปถามตัวนนั่นครับไครคอยเ่สามโมงเข้าบงค่ณแชรค้เชื่อเลยอปกับป้าลับปามินยูเขาหับ เขาหับหิวอยู่ด้ตัวหาพันหกพันนะเขาหับหิวยว 1, 6, นะวยุ่มตูไทยราคาหาพัน,น,นแล้วเอาตซเก่าปแป้งเบิงก้อนเขาายมือซองได้เจพันเขาขายมือซองได้เจ็ดพัน นี่เนี่ยเรองมีน้อ่อยู่แล้วเมด่ลัพี่น้องเ้ยกินหลายเรซองพเมียนีะเจ้ามดเขาคนละจานสองจานเลยปูแกงละไม้กับถั่วบักใหญ่กันเมื้อเบิ่อแล้วปอ็โอับไปหุ่นะบุละคนกันจอม ว่าไรเออหัวด้ยมอป้าอื้มยังไ่คอยมือมึนัเข้าไปเอาไปคนเดียวนี่เขาบอเอาย่างเขาบอกเอายังทำได้คือคนกันเน่กอคุดอยู่่อยกันคือกันได้คับคยกันเมื่อยกันแบบกได้แั่คือพิ่ลาวกนนะค้ดไปคมากูกูจะบกเอายังทำนะคำว่ามันของมันค่าันยากันนาำนึมันเนึ่งมึนซนกัป้าททนอืมโชว์มันเปลี่ยนถอยอันนีน้อยเพะ เปลี่ยนถั่วใแล้วคนอุ้ยแกงนก้ำใม้ก็ะหอนเข่าก็ะหอนพี่น้องเอ้ยอาก,อออกาศก็ะหอนอีกอจะมีอะไรมันซาดนอนมือ่อไีรตัดแต่คิร์กหนึง่งสอบไบใหม่กันอายู่ทางในโอเคจิจิก็อยู่ทางในกูนงำใ,ใ,ใหม้นะมันออกมาบ่ได้นะกูก็เปิดเอาในในอะไรเมื่อ มือแรงก็จะตัดเอกจะคอยตัดจะคอยทางออกให้เักหน่อยเอาฝามาพันเหงามันอ,อนน่อนแปนหมดโจ่งเจริบตัวงสูงนะอิ่มละอ่แล้วค่า่อิ่มแล้วเป็นน้องอิมอ่มแล้วตึ่นส่เขาเลย โอ้้นั่งคากแลวุดเจตักหอบสองพี่น้องหอบสตักน้อยหนึ่งยันกินบะมดสว่างสว่างเดี๋ยวนั้นมันเอ้อจังอีนแล้ต่เอ้ยขหมูนี่พี่เจ้าเอ้ยมามามาในเฮ็ดกระตุนเฮ็ดุงริงแ่นบ่คนไทยเอิ้อนอะไรเฮ็ดกระตุ้นตะไบเอิ่อนนะ ให้เอิดเห็ดกระตันเฮ็ดกระตันไม่ไมทานแม่เห็ดกระตูนเขาจะหูว่ะเห็ดหูลิงได้อยู่ไซส์สามอันนี้เห็ดหูลิงอ่ะทานเกมก่อนเกมโบเศร้ากินอยู่ทุกเจ้าไม่อยังโบเศร้ากินขอใจมันทายให้คอยหน่อยหนึ่งยังโบเศร้าอยู่ป่ะจน เบิงมาเนี่แหะมาเนี่ยหยาเตายู่มานางแ่กเนาะสลากอันนี้ก่นะอบซองกระตูดพี่ไหนอซองกรีกเข้าตั้งแล้วนี่ยนนี่อันนี้ยังเหลืองอันนี้หใส่มือเนะอันนี้อนียังเตนเหลืองนี่ยังเป็น ิ่มแล้วพี่น้องฝากกไลค์ like, กดคอมเมนต์ช่องทิปน้อยลอยลีลาเนี่ยเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปนะพี่น้องสำหรับชิปนี้ลาไปก่อน